สวัสดีครับ ท่านบัณฑิตชาติ นักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนัก ผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงความอยาก คือขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่บนดาวโลกเนี่ยในปัจจุบันนี้แหละ เรามีนามและรูปมีร่างกายตัวตนกับเขาแล้วเนี่ย เราก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่านามและรูปประกอบกัน ได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสิ่งทั้งปวงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย พอสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราได้ประสบพบเจอนั้นมันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจ มันก็จะเกิดความทะยานอยากนั่นเอง ความทะยานอยากนี่แหละเป็นมูล จะทำให้ธรรมเหล่าอื่นนั้นน่ะอาศัยความทะยานอยากเนี่ยเกิดเป็นธรรมเหล่าอื่นลามไปเรื่อยๆ คือเมื่อเกิดมีความทะยานอยากเป็นมูลแล้วนั่นน่ะในข้อที่หนึ่งก็จึงมีการแสวงหาเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะเมื่อเราได้ประสบพบเจอแล้วมันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจที่เรียกว่าอิทธารมณ์นั่นน่ะอารมณ์ที่น่าชอบใจน่ารักน่าใคร่นั่นน่ะก็อยากเกิดขึ้นเลย <laughs> นั่นเองพออยากแล้วก็แสวงหาใช่ไหมล่ะสิ่งเหล่านั้นอ่ะพอแสวงหาแล้วมันก็จึงได้มาทีเนี้ยคือเห็นว่านะมันอยู่ก็แสวงหาเอามันก็ได้จริงๆใช่ไหมล่ะเรียกว่าได้ลาภนั่นเองพอได้มาซึ่งลาภนะลาภนี่ไม่ใช่ลาภปลาลาภวัวลาภควายนะคือลาภหมายถึงว่าจตุปัจจัยสี่ทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าลาภะหรือลาโภละหรือว่าลาภพอได้มาแล้วก็จึงมีการวินิจฉัยคำว่าวินิจฉัยนี่ก็หมายถึงว่าวินิจฉัยในจตุปัจจัยสี่หรือลาภผลที่เราได้มานั่นแหละโอ้อันนี้มันทำให้เรากินอิ่มนอนหลับฝันดีอันนั้นทำให้เราได้นอนสบายได้มีที่มุงที่บังได้ยืดได้ชื่นใจกายต่างๆมีคนยกย่องสรรเสริญมีการวินิจฉัยในสภาวะของลาภนั่นนะพอวินิจฉัยเข้าใจดีในคุณความดีของลาภแล้วก็จึงมีการ กำหนัด เรียกว่า ความยินดีเกิดขึ้นกับสิ่งนั้นว่างั้นเถอะได้มาแล้วเนี่ยต้องวินิจฉัยก่อน พอวินิจฉัยในคุณความดีแล้วมันก็เกิด ยินดีในสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมล่ะ พอยินดีในสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็จะเกิดความฝังใจเรียกว่าตรึงใจไว้นั่นเอง ว่าสิ่งนี้ดีจริงนั่นเองว่าง่ายๆ พอฝังใจตรึงใจแล้วก็จะมีการหวงแหนทรัพย์สินเหล่านั้นใช่ไหมล่ะ พอหวงแหนแล้วทีนี้ก็จะมีความตนีใช่ไหม พอหวงแหนก็คือหวงไว้นั่นเองตนีก็คือ หวงเหมือนกัน หวงแหนก็คือหวงแหนนั่นแหละแพงว่าอย่างนั้นเถอะตนีก็คือหวงไว้เลยไม่ให้ใครมาเอาไม่ให้ใครมาแย่งนั่นเอง เรียกว่าความตนี พอตนีแล้วก็จะเกิด มีความอารักษ์อารักษ์ในที่นี้ก็มีความปกป้องนั่นเอง ปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินเหล่านั้นใช่ไหมล่ะไม่ให้ตกเป็นของผู้ใดใครผู้หนึ่งเพราะเราหามาเราได้มานั่นเอง พอปกป้องคุ้มครองแล้วทีเนี้ย มันก็จะมีการขัดแย้งกับผู้อื่น การทะเลาะเบาะแว้งก็จะเกิดขึ้นเมื่อผู้อื่นอยากนำอยากได้นำนั่นเอง นั่นน่ะ พอมีผู้อื่น อยากได้นำมันก็ต้องปกป้องคุ้มครองขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นใช่ไหมล่ะ พอทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับผู้อื่นมันก็จะมีการทุจริตทางกายวาจาใจเกิดขึ้นเรียกว่าการพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดปด และทำอกุศลบาปธรรมเหล่าอื่นมันก็ตามมาเรื่อยๆนั่นน่ะ อันนี้คือลำดับลึกๆที่มันเกิดขึ้นในจิตเรา ในกรณี9ระดับเนี้ยเมื่อเราเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันน่าอยากใช่ไหมล่ะ พออยากแล้วมันก็จะแสวงหาแสวงหาแล้วก็ได้มาได้มาแล้วก็ต้องวินิจฉัยพอวินิจฉัยดีแล้วก็กำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านั้นพอกำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านั้นก็ฝังใจตรึงใจไว้ พอฝังใจตรึงใจไว้มันก็หวงแหนนั่นแหละพอหวงแหนแล้วก็ตนีด้วยทีเนี้ย เหนียวแน่นขึ้นนั่นเอง พอตนีหวงแหนแล้วก็จะมีอารักขาคือความปกป้อง คุ้มครองนั่นเองพอมีการปกป้องคุ้มครองทีนี้ล่ะ มันก็จะเกิดมีความ ขัดแย้งกับผู้อื่นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของที่มีอยู่ใครก็อยากได้อยากมีอยาก ดีอยากเป็นเหมือนกันใช่ไหมอยากมีโชคลาภเหมือนกันนั่นแหละอยากมีปัจจัยสี่เหมือนกันนั่นแหละจึงมีการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งในการหาการได้มาการหวงแหนไว้เนี่ย ก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ต่างๆเกิดเป็นวาจาทุจริตกายทุจริตต่อกันตลอดถึงอกุศลบาปธรรมเหล่าอื่นโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอิจฉาริษยาแข่งดีตีตนเสมอท่านมันก็ยาวออกมานั่นน่ะ เกิดจากอะไรเกิดจากความอยากใช่ไหมล่ะความอยากมันก็เกิดจากการได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง เพราะฉะนั้นโทษของความได้เห็นแล้วนั่นนะมันน่าอยากไปหลงอยากปุ๊บมันก็แสวงหาเนี่ยลามมาเลยทีเนี้ยจนถึงกันเป็นอกุศลบาปธรรมเหล่าอื่นยาวขึ้นมาเลยนั่นน่ะ อันนี้เป็นแยกย่อยละเอียดที่มันเกิดขึ้นในจิต เพราะฉะนั้นเวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนั้นนะท่านถึงให้สำรวมอินทรีย์ ก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยให้ระมัดระวังไว้มันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจก็อย่าพึ่งไปอยากมัน เพราะผลพวงของความอยากแล้วมันจะลามมาดังกล่าวนะจนกลายเป็นทุจริตกายวาจาใจได้นั่นน่ะ แต่การระมัดระวังยับยั้งชั่งใจไว้นั่นน่ะ มันน่าอยากก็อย่าพึ่งอยาก เพราะสิ่งเหล่านั้นมันมีเกิดมีแต่เหตุปัจจัยพอมีมันถึงมีพอได้มันถึงได้ท่านถึงให้อยู่อย่างสันโดษตามมีตามได้นั่นเอง ไม่ให้รู้อำนาจของความอยาก ก่อนที่จะอยากต้องคิดก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ